สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวน้อมเกล้า เกยพุดซา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับเจ็ด เลขที่ สิบแปด วันนี้จะมาพูดถึงลักษณะและสรรพคุณของใบสะระแหน่ค่ะ ลักษณะของใบสะระแหน่นะคะ เป็นพืชล้มลุก ลำต้นแตกกิ่งก้านสาขามาก และเลื้อยคลานไปตามดิน มีขนสั้น นิ่มปกคลุมทุกส่วนของลำต้น มีกลิ่นหอม ลำต้นสี่เหลี่ยม สีเขียวแกมม่วงน้ำตาล ใบเดี่ยว ออกตรงข้ามกัน รูปวงรีค่อนข้างกว้าง กว้าง หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้า เซนติเมตร ยาว สองถึงสาม เซนติเมตร ผิวใบย่น ก้านใบสั้น ปลายใบกลมมน ขอบใบหยักแบบซี่ฟัน ดอกช่อ ออกเป็นกระจุกที่ซอกใบ ผลเป็นผลแห้งไม่แตกค่ะ ค่ะ และสรรพคุณของใบสะระแหน่นะคะ ใบสดนำมาตำแล้วพอกแก้ปวดบวม ผื่นคัน หรือใบสะระแหน่นำมาชงเป็นชาดื่มบรรเทาอาการหวัด ขับเหงื่อ ระบายความร้อน ขับลมในลำไส้ และช่วยย่อยอาหาร เพราะสารเมนทอลในสะระแหน่มีคุณสมบัติเย็น ใช้รักษาอาการอ่อนเพลีย บรรเทาอาการปวดหัว ไมเกรน หลอดลมอักเสบ และหอบหืด นอกจากนี้ยังช่วยบรรเทาอาการปวดด้วยค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ